ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงาน
ช่วงระยะเวลา 6 ถึง 20 เมษายนนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประดับประดาการตกแต่งนะคะท่าอากาศยานของเราให้มีความสวยงาม รูปเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ ก็จะนำน้ำอบนะคะไปประพรมที่ We have our distinguished guest, Chairperson of the ceremony, Deputy General Manager of Suvarnabhumi Airport Operation เชิญค่ะ This is another gesture pouring the fragrance.
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเดินสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนลืมเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันว่าปีอะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟังพี่มีชวนพี่ชายควันเธอมันเปิดสะเทินทอถอยชีวิตชีวาเราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยความกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นภาษาเราเล่นสงกรานต์